คุณเติ้ลทำงาน
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
เคยมีเพื่อนมาฝากกับคุณหมอไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะมีก็เพื่อนแนะนำมา
เหรอ
เพื่อนทำมา17 ปีแล้วไม่มีปัญหาเลย
17 ปี
ใช่
นี้มาติดตามอาการหลังเสริมหน้าอก
ก็รู้สึกว่า
โอเคไหม
พอใจมากค่ะ
แต่วันนี้เราครบ1 เดือนแล้วเนาะหลังจากที่ใช้
ค่ะ
ตัวซิลิโคนโมติว่าจอยแล้วก็ผ่าแผลราวนม
ค่ะ
mini scar นะแผลเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ก็ปวดไหมเป็นไงหลังผ่าตัด
ไม่ปวดค่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แต่ก็พอผ่าเสร็จก็ลุกขึ้นทำอะไรได้เข้าห้องน้ำได้
แบบเป็นยังไงคนรอบข้าง
ก็สวยนะก็มีแต่คนบอกว่าสวยพอดีตัว
เคสนี้น่าสนใจเพราะว่าตอนนั้นเราคุยกันเยอะว่าอุ๊ยมันมีการเรื่องของปรับขนาด ไซส์
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของโครงสร้างที่มันไม่เท่ากันเยอะเนาะ
ค่ะ
ออกมาเป็นไงครับโอเคไหม
แทบดูไม่ออกเลยอะว่ามันไม่เท่ากันนะคะคุณหมอ
ก็
<laughs>
อาจจะเขาเรียกว่ายากนิดนึง
อ
ในว่าการวางตำแหน่งหรือว่าการปรับทรงนะครับแต่ว่าเคสเนี้ยออกมาแล้วก็ดูดีนะครับ
ืม ค่ะ ค่ะ
ใช่การทำงานตอนนั้นก็คุยกันเยอะว่ามันคาดหวังได้แค่ไหนยังไงเนาะ
อ่าใช่
ใช่แต่ออกมาดูแทบไม่ออกเนาะ
ไม่ออกเลยค่ะ